คำแนะนำในการที่จะ ทำการ ล็อกอินนะครับ หลายท่านบางครั้ง มักจะ เข้าใจว่าการล็อกอินเนี่ยคือการ ไปที่บัญชีแล้วก็กด เข้าสู่ระบบแล้วก็เข้าสู่ระบบแบบด่วนเท่านั้นนะครับ จริงๆทุกเครื่องของ VVDI ที่ผลเลิศจำหน่ายให้เนี่ยครับเราได้ทำการ ล็อกอินนะครับลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Username ก็คือเบอร์โทรศัพท์ของท่านนะครับรหัสประเทศคือ 66 เวลาลงทะเบียนก็แค่ตัดศูนย์ตรงเบอร์มือถือของท่าน Password นี่คือรหัสของลูกค้า นะครับในที่นี้ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับแต่ว่ารหัส Password เนี่ยก็เป็นรหัสลูกค้าซึ่งสามารถสอบถามได้ที่บริษัทหรือดูที่บิลได้ของท่านนะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องจะล็อกอินต้องเข้าระบบด่วนอย่างเดียวนะครับถ้าท่านมี password อยู่แล้วก็เข้าไปที่เข้าสู่ระบบ ตรงนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยน รหัสประเทศเนี่ยกดตรงสามเหลี่ยมนะฮะรหัสประเทศเปลี่ยนจาก86ให้เป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โดยตัดศูนย์จากด้านหน้านะครับ ในที่นี้ password เราก็ทราบอยู่แล้วว่าคือผลเลิศ99อันนี้เป็นของเฉพาะเครื่องผมนะครับ password ของท่านก็คือรหัสลูกค้าของท่านซึ่งสามารถสอบถามได้หรือดูในบิลนะครับ เราก็กดว่าผลเลิศ99นะครับแล้วก็กดเข้าสู่ระบบ ก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับโดยไม่ต้องไป ใช้เข้าตรง การเข้าระบบแบบด่วนซึ่งต้องอาศัยการส่ง message บางครั้งเราส่ง message แล้วไม่ได้รับก็จะลำบากนะครับทีนี้ แนะนำว่าให้ท่าน ล็อกอินผ่านทางการเข้าสู่ระบบแบบบัญชีนะครับที่มี password นะครับ